สวัสดีค่ะ มาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ครูผู้สอนนางสาวอารีรัตน์ชุ่มเพ็งพันธ์ ชื่อเล่นครูโบเบ สามารถติดต่อครูผู้สอนได้ทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่สี่นะคะ การประมวลผลข้อมูล เรื่องการประมวลผลข้อมูล ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณสื่อจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ด้วยนะคะ การประมวลผลข้อมูล นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า เมื่อเข้าเว็บไซต์ หรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันในการสั่งซื้อสินค้า จะมีข้อมูลโฆษณาสินค้า หรือข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนสนใจปรากฏอยู่เสมอ อย่างเช่น เรานึกถึงคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาหน้าฟีดเราเลย นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เคยสังเกตไหมเอ่ย มาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อมูลสามข้อนี้ลงกระดาษนะคะ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกบ้างคะ ข้อหนึ่ง ข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่สนใจ สอง ก่อนการประมวลผลต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และทำให้ข้อมูลอยู่ในรูปแบบเดียวกัน นักเรียนคิดว่าใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายนะคะ การคำนวณเป็นการประมวลผลอย่างหนึ่ง ใช่แล้วค่ะ ทั้งสามข้อนี้ถูกต้องหมดเลยนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นิยามและวิเคราะห์ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนด ข้อที่สอง รวบรวมข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการบนอินเทอร์เน็ต สาม ออกแบบเครื่องมือสำหรับจัดเก็บข้อมูลเพื่อตอบคำถามที่ต้องการ ข้อที่สี่ ประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการที่เหมาะสม ข้อที่ห้า ทำข้อมูลให้เป็นภาพอย่างเหมาะสม ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมดังนี้นะคะ หนึ่ง หาปากกา กระดาษ ดินสอ หรือสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ฟังไปด้วยแล้วจดไปด้วยนะคะ มีสมุดมีปากกาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนข้อที่หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลมีวิธีการใดบ้างนะคะ ข้อที่สอง ถ้านักเรียนต้องการรวบรวมข้อมูลด้านสุขภาพของเพื่อน ควรเก็บข้อมูลใดบ้าง ให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ ตอนนี้นักเรียนกด stop วิดีโอของครูได้เลยค่ะ และสิบนาทีมาเจอกันนะคะ อย่าขี้โกงนะคะ สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลมีวิธีการใดบ้าง ก็อย่างเช่น การสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ การสอบถาม หรืออื่นๆ ถูกต้องไหมคะ อ่า ข้อที่สอง ถ้านักเรียนต้องการรวบรวมข้อมูลด้านสุขภาพของเพื่อน ควรเก็บข้อมูลใดบ้าง น้ำหนัก ส่วนสูงหรืออายุถูกต้องไหมคะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆค่ะ ข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เรามาดูความหมายของข้อมูลและความสำคัญและประโยชน์ของข้อมูลกันค่ะ ข้อมูล หรือ Data หมายถึง ข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ โดยอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการสื่อสาร การแปลงความหมาย และการประมวลผล ซึ่งข้อมูลอาจจะได้มาจากการสังเกต การรวบรวม การวัด ข้อมูลเป็นไปได้ทั้งข้อมูลตัวเลข หรือสัญลักษณ์ใดๆ ที่สำคัญจะต้องเป็นข้อมูลจริง และต่อเนื่องตัวอย่างของข้อมูลนะคะ เช่น คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน เพศ อายุ เป็นต้น เรามารู้จักชนิดของข้อมูลกันนะคะ หนึ่ง ข้อมูลตัวเลข จะประกอบด้วยตัวเลขเท่านั้นนะคะ เช่น หนึ่งสี่ห้า สองสี่หกแปด เป็นต้น มักจะนำมาใช้ในการคำนวณนะคะ ข้อที่สอง ข้อมูลอักขระ ประกอบไปด้วย ตัวอักษร ตัวเลข และอักขระพิเศษ หรือเครื่องหมายพิเศษต่างๆ เช่น บ้านเลขที่ สิบสามทับสอง เป็นต้นนะคะ ถ้ามีตัวเลขประกอบ จะมิได้นำมาคำนวณ ข้อสาม ข้อมูลภาพ รับรู้จากการมองเห็น เช่น ภาพดารา ภาพสัตว์ ต่างๆ นะคะ ข้อที่สี่ ข้อมูลเสียง รับรู้จากทางหู หรือการได้ยิน เช่น เสียงพูด เสียงเพลง เป็นต้นนะคะ ต่อนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอเรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ขอขอบคุณคลิปจากช่อง YouTube ครูกวางสตูดิโอด้วยนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลและสารสนเทศคืออะไร ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสองคำนี้กันก่อน ข้อมูลตามความหมายของราชบัณฑิตยสถาน หมายถึงข้อเท็จจริง สิ่งที่ถือ หรือยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง ใช้สำหรับเป็นหลักอนุมานหาความจริงหรือการคำนวณ แปลง่ายๆได้ว่า ข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สถานที่ สิ่งของต่างๆ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมเอาไว้ และสามารถนำไปประมวลผล และเรียกเอามาใช้ประโยชน์ได้ในภายหลัง โดยข้อมูลนี้อาจจะเป็นตัวเลข สัญลักษณ์ ตัวอักษร เสียง ภาพ เป็นต้น แล้วสารสนเทศล่ะ คืออะไร สารสนเทศหมายถึงข้อมูลต่างๆ ที่ผ่านการเปลี่ยนแปลง มีการประมวลผล หรือวิเคราะห์ผลสรุป ด้วยวิธีการต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์กัน มีความหมาย มีคุณค่าเพิ่มขึ้น และมีวัตถุประสงค์ในการใช้งาน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สรุปให้เข้าใจง่ายๆ คือ สารสนเทศเกิดจากข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วนั่นเอง ในปัจจุบันมีการใช้งานสารสนเทศต่างๆมากมาย เพื่อให้สารสนเทศที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกในการค้นหาและนำมาใช้งาน จึงจำเป็นต้องมีการจัดการกับสารสนเทศ การจัดการสารสนเทศโดยทั่วไปมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลจากการสังเกต สอบถาม หรือสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต แล้วนำข้อมูลมาป้อนเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง การตรวจสอบข้อมูล เป็นการพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา อาจตรวจสอบด้วยสายตา หรือใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบ โดยข้อมูลที่เลือกใช้จะต้องมีความน่าเชื่อถือ หรือหากพบข้อผิดพลาด จะต้องรีบจัดการแก้ไข สาม การรวบรวมแฟ้มข้อมูล เมื่อทำการเก็บรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลแล้ว ต้องมีการแบ่งแยกข้อมูลทั้งหมดออกเป็นกลุ่มเป็นเรื่อง เพื่อให้การดำเนินการในขั้นตอนต่อไปสะดวกและรวดเร็วขึ้น สี่ การจัดเรียงข้อมูล เป็นการเรียงลำดับข้อมูล อาจเรียงตามตัวเลขหรือตัวอักษร เพื่อให้สะดวกต่อการค้นหาและอ้างอิงในภายหลัง ห้า การคำนวณ เป็นการนำข้อมูลที่เป็นตัวเลขมาดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ซึ่งสามารถนำมาอ้างอิงได้ หก การทำรายงาน เป็นการนำข้อมูลจากการรวบรวม จัดเรียง และคำนวณมาสรุปเป็นรายงานรูปแบบต่างๆ เช่น รายงานเขียนด้วยมือ หรือพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ เป็นต้น เจ็ด การจัดเก็บ เป็นการนำข้อมูลที่สรุปเป็นรายงานแล้ว มาจัดเก็บในรูปแบบต่างๆ เช่น เก็บในแฟ้มเอกสาร เก็บในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภทสื่อบันทึก หน่วยความจำแบบแฟลช แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี เป็นต้น แปด การทำสำเนา เป็นการนำข้อมูลที่จัดเก็บไว้มาคัดลอกหรือทำสำเนาขึ้นมาใหม่ ด้วยการใช้เครื่องถ่ายเอกสาร หรือใช้คอมพิวเตอร์ทำสำเนาข้อมูล ลงในสื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น แผ่นบันทึก แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี หน่วยความจำแบบแฟลชเป็นต้น เก้า การแจกจ่ายและสื่อสารข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่สรุปเป็นรายงานหรือทำสำเนา จัดส่งไปให้ผู้อื่นใช้งาน ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น แจกจ่ายเป็นแผ่นพับใบปลิว แผ่นบันทึก แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี หรือส่งทางอีเมลเป็นต้น สิบ การปรับปรุงข้อมูล เป็นการปรับปรุง แก้ไข หรือเพิ่มเติมข้อมูลให้ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ หรือทำให้ข้อมูลมีความถูกต้อง ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จาก สิบ ขั้นตอนของการจัดการสารสนเทศ สามารถสรุปเป็น สาม ขั้นตอนหลักของการจัดการสารสนเทศได้ดังนี้ หนึ่ง การรวบรวมและการตรวจสอบข้อมูล สอง การประมวลผลข้อมูล และ สาม การดูแลรักษาข้อมูล ในปัจจุบันข้อมูลสารสนเทศมีอยู่มากมาย เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและตลอดเวลา โดยเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของเราทุกคน ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักและรู้วิธีในการจัดการกับสารสนเทศ เพื่อให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพ และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างเต็มความสามารถ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปข้อมูลและสารสนเทศ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะรู้จักคำว่าข้อมูลหรือยังเอ่ย อ่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยต้นชั่วโมงคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามสองข้อ ให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งมาทางไลน์นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ